โอเค ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับก็จะมาอัปเดตการถอนเงินเนอะแล้วก็จะมาสอนทุกคนนะครับรับเงินฟรีกับแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยผู้ใช้งานใหม่นะครับสามารถโหลดนะครับเพื่อกรอกเบอร์รับเงินฟรีหรือว่าหลังจากที่ได้รับเงินแล้วก็สามารถลบแอปทิ้งได้เลยนะครับทุกคนก็ไปดูกันนะว่าเจ้าแอปนี้เนี่ยจะมีวิธีการหาเงินรับเงินฟรีอย่างไรนะครับเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะขออนุญาตทำการถอนเงินก่อนนะเงินนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับดังนั้นคนที่จะถอนตรงนี้ได้เนี่ยจะต้องทำการเชิญเพื่อนนะครับส่วนคนไหนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่และต้องการจะถอนเงินฟรีจากแอปนี้เท่านั้นเนี่ยก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ลบแอปทิ้งไปได้เลยนะการถอนเงินก็กดรับรางวัลตรงนี้นะครับจากนั้นก็กรอกเบอร์ wallet นะจากนั้นก็กดถอนนะครับก็รอประมาณสิบนาทีนะครับเงินน่าจะเข้าโนช้าสุดก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับวิธีการสมัครหรือว่าดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปและก็ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับเวลาที่ทุกคนกดมาแล้วนะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Foodie Tyler นะครับจะเป็นแอปพลิเคชันทดลองใช้งานนะจะรองรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับทุกคนก็เจอหน้านี้นะก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดเข้ามาในแอปนะครับจะมาเจอหน้านี้เนาะก็ให้เราเนี่ยกดเล่นได้เลยนะครับเสร็จแล้วเขาจะสอนเราเนี่ยครับทำการรับรางวัลเริ่มต้นฟรีนะครับก็ทำตามขั้นตอนของแอปได้เลยนะก็คือการกดรับรางวัลนะครับจากนั้นก็ ทำการกรอกเบอร์ wallet ลงไปนะเสร็จแล้วก็อ่านี่นะครับก็จะได้รับยอด หนึ่งจุดศูนย์ห้า wallet หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทเข้า True Money Wallet ของเราเนี่ยครับอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะ ก็สำหรับแอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปในการเล่นเกมเนาะก็จะมีวงล้อเสี่ยงโชคด้วยนะครับเวลาที่เราเล่นผ่านด่านแต่ละด่านนะครับถ้าเกิดเราหมุนได้เงินเราก็สามารถถอนเข้า wallet ได้เลยนะถ้าเกิดเราหมุนได้เพชรกดรับเพชรอะไรต่างๆภายในเกมนะครับก็สะสมเพชรเพื่อเอาไปแลกเป็นเงินเข้า wallet ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับหลักการนะครับ คราวนี้นะครับ การรับเงินเริ่มต้นก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคนไหนที่รับเสร็จเนอะหรือว่าไม่อยากเล่นแล้วก็ลบแอปทิ้งได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมีแอปใหม่ๆมาแนะนำนะครับก็จะมีหลากหลายแอปเนอะที่สามารถรับเงินฟรีแบบนี้ได้นะครับแบบว่า ยี่สิบ แอป แอปละหนึ่ง wallet นะครับก็ได้แล้วนะครับยี่สิบ wallet นะเดี๋ยวผมก็จะหามารีวิวให้ทุกคนฟังเรื่อยๆเลยละกันนะครับคราวนี้สำหรับคนไหนนะที่อยากจะ หาเงินในแอปนี้ต่อนะครับผมต้องขอเกริ่นเลยนะครับว่าแอปนี้เนี่ยมันจะต้องหาเพชรเพื่อเอาไปแลกเป็น True Money Wallet นะครับย้ำนะครับว่าหาเพชรเพื่อแลกเป็น True Money Wallet เนอะซึ่งเพชรในแอปนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับทุกคนการหาเพชรในแอปนะครับก็นี่เลยนะครับจะมีเพชรตรงนี้ในการถอนเงินนะมุมบนเลยนะลองกดเข้าไปนะครับ ก็คือมันจะมียอดสองยอดนะก็คือจะมี หนึ่งจุด หนึ่งจุดศูนย์ห้า wallet นะครับสองยอด แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ห้า wallet สามยอดนะดังนั้นใน หนึ่ง วันเนี่ยเราสามารถถอนได้ประมาณ ห้า บาทกว่าๆนะครับก็จะมีเงื่อนไขในการถอนเงินก็คือให้เรามาเช็คอินล็อกอินตรงนี้ด้วยนะครับก็เพชรนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เพชรจะแลกได้อ่าหนึ่งร้อย เพชรจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาทด้วยกันนะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับคราวนี้นะครับในส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของเหรียญทองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่าดูโฆษณาต่างๆภายในแอปนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่าเหรียญทองเนี่ยก็จะได้มาจากการดูโฆษณาภายในแอปนี้นะครับเหรียญทองก็หนึ่งร้อยเหรียญเท่ากับหนึ่งบาทเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ย เราเนี่ยจะได้ หนึ่งจุดห้า บาทต่อคนนะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการเชิญเพื่อนก็คือให้เราเนี่ยกดเชิญนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของเราเนี่ยไปแปะหรือว่าส่งให้เพื่อนๆนะครับซึ่ง การที่จะเอาลิงก์ไปแชร์คนหลายคนจะถามว่าและจะเอาไปแชร์หรือว่าไปแนะนำเพื่อนที่ไหนนะครับก็มันจะมีตามกลุ่ม Facebook นะครับพวกกลุ่มหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับกลุ่มหาเงินเข้า Wallet กลุ่มหาเงินออนไลน์ฟรีแบบนี้นะครับก็สามารถเอาลิงก์ของแอปนี้เนี่ยครับไปใน ทำการแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะในส่วนของสลิปการถอนเงินนะครับหลักฐานการถอนเงินเนี่ยเพื่อนๆสามารถแคปจากคลิปวิดีโอนี้ไปใช้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็การที่เราจะได้ หนึ่งจุดห้า บาทต่อเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยเพื่อนที่เข้ามาเล่นในแอปนี้นะครับจะต้องทำการดูโฆษณาอย่างน้อย ยี่สิบ โฆษณานะครับเราถึงจะได้ หนึ่งจุดห้า บาทต่อเพื่อนหนึ่งคนนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกมก็ จะเป็นการแบบว่า สะสมสามอันนะสามอันนะครับที่มันเหมือนกันสามอันก็กดให้มันมาติดๆกันนะครับจนหมดกระดานตรงนี้นะก็คือพอหมดกระดานปุ๊บเราก็จะได้วงล้อในการหมุนนะครับวงล้อก็มีทั้งเพชรแล้วก็เงินถ้าได้เงินก็อย่างที่บอกไปคือถอนเข้า wallet ได้เลยถ้าเกิดเป็นเพชรก็เอามาสะสมแล้วก็แลก wallet อีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแอปนี้นะครับสรุปกันนะครับในแอปนี้ก็อย่างที่แนะนำไปแอปนี้หาเพชรยากนะครับก็แนะนำให้ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเนาะสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับมารับรับเงินเข้า True Money Wallet ฟรีนะครับแล้วก็ลบแอปทิ้งนะครับหรือว่าออปชันที่สองนะครับคนไหนที่อยากจะลองเก็บเพชรสะสมเพชรเก็บเหรียญทองเพื่อแลกเงินเข้า Wallet เช่นเดียวกันเนี่ยก็สามารถมาเล่นเกมต่างๆภายในแอปนี้นะครับซึ่งหลักๆจะต้องทำการดูโฆษณานะทุกคนถึงจะได้เพชรได้เหรียญทองเพื่อไปแลกเป็น True Money Wallet นั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะแอปนี้นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ